นี่เราก็มาเดินตลาดอ่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่ Sarasota ร้านแรกเป็นร้านขายต้นไม้ มีมะม่วง มีมะม่วงเขียวเสวยด้วย จ้า ตะลิงปิงก็มี กล้วยก็มีนะคะ นี่ไงมะกรูดมะนาว มะนาวเอาไหมมะนาวที่บ้านต้องมีต้นมะนาวปะ
What language is that? Vietnamese?
Oh, uh, Thai. We're from Thailand.
What Thai?
Yes.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Oh, you can speak Thai.
I've been there.
<laughs> Oh, you have?
Yeah, for a like a vacation.
Oh, uh, but you still remember how to say hi.
Yeah.
<laughs> นี่ต้นมะนาว มะนาว
That's a uh,
Lime.
lime.
How much is it?
Forty dollars.
For the big one, are they the small one? This is
Yeah, these are the small ones.
how are the smaller one? How much?
You want a lime like that?
Yeah, the limes, yes. Palm tree.
I think this one here. Oh, here. It's a key lime.
How much is How much is it? Key lime?
Twenty, twenty, yeah.
อ้าวอ่ะอันนี้ key lime เป็นลูกเล็กๆ เป็นอ่า
อ๋อโอเคโอเค
มันอร่อยมากเลยนะข้าวข้าวอร่อยคำ
You might need this one like this.
เล่าอร่อย อะยะ
This.
อ้าวอ่ะ
โอเค
อ่าฮะ
The calamundin. That's that's the lime that we know in the Philippines.
Okay. Oh yeah, you are you Filipino?
Yeah. Yes.
Oh, okay. Wow.
Okay, we will back.
Okay, we're gonna walk around and then we'll see. We'll see you later.
We just Okay.
ร้านเบเกอรี่นะคะ
Thank you.
Just to watch you die.
เขามีเฉพาะวันเสาร์เที่ยงเท่านั้นนะคะตลาด
อืม
When I hear that whistle blowing, I hang my head and cry. Thank you.
ขาย snack
เอาข้าวโพดไปกินไหม
ข้าวโพดเหรอข้าวโพดคั่วเดินดูผักกันปะ
เฮ้ยดูสิลินอธิบายหน่อยว่าเขาอ่าอะไรนะ
แล้วก็เป็น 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 farmer market นะคะ ขายผัก จากฟาร์มในฟลอริดา มีผักต่างๆอ่าฮะใหญ่มาก ใหญ่มาก สีม่วง Purple asparagus.
เราเดินเรียนแบบ
โอเค
อ่าอะไรนะ
Thanksgiving Thanksgiving ช่วงนี้มันก็จะเป็นเทศกาล Thanksgiving เขาก็จะจัดมีฟักทอง
อืม
เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงนะคะ สวย ขายอาหาร healthy ร้านขายของที่ระลึก ขายหอยเหมือนชายทะเลบ้านเราค่ะ อุ้ยหมาน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยสองตัวเหมือนกันเลยอ่ะ ไม่รู้จักเหมือนกัน ร้านขายกล้วยไม้
ตัวใหญ่มาก
เนาะน่ารักเนาะ Great.
ไม่ใช่
อืม ขายสมูทตี้ วีแกนชีส
นี่ไง เอามาเมื่อคืน
อ๋อ ข้ามถนนไปเนาะ พอยัง ถ่ายอีกเหรอถ่ายยาวไปเลยใช่ไหมถ่ายแล้วค่อยไปตัดเอาใช่ไหม
อายาไปเลยเดี๋ยวเขาไปตัดเอา อ๋อดูคลอง คนก็เยอะอยู่นะ
อ่าฮะ อากาศดีด้วยแหละ
ใช
คน่ก็เลยเยอะนะ
อ่า
อืม หมาน้อย นั่นขายผัก ไหนอ๋อขายอาของตกแต่งบ้าน น่ารักดูเด็กดูลูกสีน่ารัก อืม
เขาทำมาจากเหล็กนะ
โอ้นะผักพวกแบบว่าผักสวนครัวทาง
สมูทตี้
ดาวทาว Sarasota
ประมาณยี่สิบสององศาค่ะ
เนาะ
แดดอุ่น
อันนี้ breakfast ชู เฮ้ยร้านกลัวคามาเล โอ้ต้องทำกลัวแบบว่า กลัวคามาลี ขายน้ำขายบรรยากาศตลาด ฝรั่ง ตอนนี้ก็ พิซซ่า พาย เพาะพาย มีร้านขายเสื้อผ้า ตะมุตะมิน่ารักชุดนั้นน่ารักชุดนั้นน่ารัก <laughs> มาจบที่วงดนตรีอุ้ยลูกหมาน้อยน่ารักจังเลย The dog is so cute. นะคะบรรยากาศจะทำมีไปแยกหลายแยก แยกถนน อ่าขาไปที่ ก็ยาวไปทางโน้นนะคะ
ดูร้านพิซซ่านะคะ คนต่อคิวเยอะมาก ว้าว
นี่นะคะบรรยากาศที่ตลาด มาพี่โบหมุนมา ดาวทาวน์ Sarasota นะคะ บ๊ายบายค่ะ